เรียกได้ว่าเกือบทำตัวเองงานเข้าซะแล้วสำหรับศิลปินลูกทุ่งสาวชื่อดัง ธัญญ่าดาราพัฒน์ทวินันท์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อธัญญ่าอาร์สยามเจ้าของเพลงฮิตล้านอสงไขยกับหนึ่งหัวใจที่รอคอย ปล่อยไปตายโลด เหตุผลของคนจะไป ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าล่าสุดอยู่ดีๆเจ้าตัวก็ได้ส่งข้อความชวนช็อกไปให้กับหวานใจรุ่นพี่อ๊อฟศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจ ซึ่งมีเนื้อหาเป็นการขอยุติความสัมพันธ์จนฝ่ายชายถึงกับตั้งหลักแทบไม่ถูก ก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะถูกเฉลยแบบหักมุมในตอนจบบทสนทนา โดยเธอส่งข้อความไปว่าเลิกกันเถอะนะ ถ้ารักกันแล้วมันต้องเจ็บ หนุ่มอ๊อฟจึงตอบว่าฮะ ต่อไปสาวธัญญ่าจึงส่งกลับไปว่า ขอให้เธอจงเก็บเอาชีวิตของเธอคืนไป จะลืมคำสัญญาและคำสาบานที่เคยให้ไว้ เธอคงพอใจกับสิ่งสุดท้ายที่ทำเพื่อเธอ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ และจากข้อความแชทดังกล่าวนี้เองทางด้านอ๊อฟศุภณัฐที่ยังคงช็อกกับข้อความขี้เล่น ชวนใจหายของธัญญ่าอาร์สยาม ก็ได้โพสต์ IG ส่งตรงไปถึงฝ่ายหญิงเช่นกันว่า ปกติไม่ชอบพูดคำหยาบเลยครับ แต่นี่โดนแฟนกวนซะแล้ว งานนี้ทำเอาแฟนคลับของทั้งคู่นั้น ทั้งฮาทั้งเอ็นดูกันหนักมากเลยทีเดียว